มาจ้า ทุกคนมากินข้าวกับป้า น้ำพริกปลาทู ผักนึ่ง ผักนึ่งนี่จะย่อยง่ายค่ะ ข้าวสวยค่ะ มาจ้า มาจ้า กินข้าวกับป้าเด้อ ป้าบัวไลฟ์สดอยู่ ตำน้ำพริกปลาทูแล้วก็ต้มพะโล้ หิวข้าว หิวข้าว ก็เลยขอตัวมากินข้าว <laughs> เนี่ยค่ะ มาจ้า มาดูแตงโมป้าบัวนี่ แตงโมอ่อนว่าซ่าน แต่อันแดงแล้วแต่หวานหวาน นึ่งแล้วหวานหวาน มาจ้า มาจ้า ป้าหิวข้าวแฮง มา มา ป๊าด น้ำพริกปลาทูแซ่บแซ่บ มา โอ้ย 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 หิวข้าวหลาย มาป้า มากินข้าวกับป้าเด้อ หิวข้าว หิวข้าว มา ป๊าด อันนี้กวางตุ้ง โอ้ย หิวข้าวหลาย ข้าวลงไปในท้องแล้วค่อยชั่วขึ้นมา สั่นไหม สั่นยอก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 พี่น้อง ตำพริกปลาทูแซ่บแซ่บมา อะไรก็ไม่ดีเท่าข้าว จ้า ป้าก็ขอตัวกินข้าวก่อนจ้า